ระดับน้ำตาลเท่าไหร่เรียกว่าอันตรายสำหรับหมอปอนะคะ ถ้ามันเกินค่าปกติมันก็เริ่มอันตรายทั้งหมดนั่นแหละ ส่วนใหญ่แล้วเราจะตรวจน้ำตาลอยู่ 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คือ fasting blood sugar หรือว่าน้ำตาลหลังอดอาหาร 8-12 ชั่วโมง ปกติเนี่ยควรอยู่ที่ไม่เกิน 100 หากว่าอยู่ที่ 101 ถึง 126 เนี่ยเรียกว่าคุณเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลิน หรือมีความเสี่ยงเบาหวาน หากว่ามากกว่า 126 2 ครั้งขึ้นไป จะเข้าเกณฑ์วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานแล้ว การตรวจอีกแบบหนึ่งก็คือการตรวจน้ำตาลสะสมในเลือด หรือว่าฮีโมโกลบิน A1C ตัวนี้ค่ะก็จะมีความแม่นยำกว่า เพราะว่าเป็นการตรวจระดับน้ำตาลโดยเฉลี่ยของเรา ซึ่งค่าของคนปกติก็ไม่ควรเกิน 5.7 ถ้าอยู่ที่ 5.8 ถึง 6.4 ก็แสดงว่ามีภาวะดื้ออินซูลินที่มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานแล้ว ถ้าหากว่าสูงกว่า 6.5 ก็จะเข้าเกณฑ์วินิจฉัยเบาหวานสำหรับคนไข้เบาหวานเราไม่ได้กลัวโรคเบาหวานหรอกค่ะ แต่ว่าเรากลัวโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากภาวะน้ำตาลในเลือดที่สูงมากกว่า ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานจากการที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยไอ้น้ำตาลที่สูงอะค่ะ มันจะไปมีผลกระทบต่อเส้นเลือด ทั้งเส้นเลือดฝอยที่ส่งผลต่อระบบปลายประสาททำให้เกิดอาการปลายประสาทอักเสบ อาการชา ปลายเท้าปลายมือ เส้นเลือดฝอยเล็กๆในตาที่ทำให้จอประสาทตาเสื่อม เกิดเป็นเบาหวานขึ้นตา เส้นเลือดฝอยที่ไตทำให้การกรองของไตเสียไป เกิดเป็นเบาหวานลงไต และมีผลกระทบกับเส้นเลือดขนาดใหญ่ขึ้นมา ได้แก่เส้นเลือดสมองที่ทำให้เราเกิดสโตรกโรคหลอดเลือดสมองตีบแตก หลอดเลือดหัวใจทำให้เสี่ยงภาวะหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสำคัญที่ขาทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่อวัยวะส่วนปลาย และเกิดเป็นนิ้วดำขึ้นมา อาจจะทำให้มีการสูญเสียอวัยวะ ซึ่งโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานเหล่านี้ค่ะ เราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่าค่าน้ำตาลในเลือดเป็นเท่าไหร่มันถึงจะเกิดโรคแทรกซ้อน เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการป้องกันไม่ให้มันเกิด โดยการลดระดับน้ำตาลสะสมให้มันมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือจะดูให้ชัดเจนก็คือตามตารางนี้เลยค่ะหากว่าเริ่มมีสีแดงแล้วนะคะ ก็คือน้ำตาลสะสมในเลือดเนี่ยมากกว่า 6.4 6.5 7 7.58 8.59 อันนี้ก็คือเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าเรายังปล่อยให้มันสูงต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนเหล่านี้ที่หมอปอบอกไป เพราะฉะนั้นคนไข้เบาหวานทุกคนนะคะ ที่น้ำตาลสะสมมากกว่า 6.5 แล้วเนี่ยควรที่จะรีบดูแลนะคะ ให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงมาสู่เกณฑ์ปกติ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ วิธีรักษาเบาหวานไม่ใช้ยานะคะทำตามหลัก 3 หัวใจสำคัญที่ทำให้ลดน้ำตาลได้สำเร็จ แล้วก็ยั่งยืนไม่กลับมาเป็นซ้ำ การนั้นก็คือ 1. สารอาหารถูกต้องและเหมาะสมกับร่างกาย 2. การทำ intermittent fasting แล้วก็ 3 การออกกำลังเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ คือการ weight training นะคะมาศึกษาคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ